สบายดีพี่น้องหมดทุกคู่ทุกคน เบิ่งสองอ้ายน้องนะ เบิ่งพุ้น
หยุด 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 เบิ่ง
มึนๆ ท่านโม
เอานี่
หันมาทางนี้
อันนี้ละ กินน้ำ สบายดีพี่น้อง
ออโต้พี่น้อง แซ่บบ่ลูก แซ่บ
กินน้ำก็แซ่บบ่
อันได้แซ่บละ อันนี้เห็นบ่ อันแซ่บ แซ่บละ ลูก ไว้ พยายามให้เพิ่นออกมาหลิ้นใช้ชีวิตแบบนี้พี่น้อง เพราะว่าคันนั้นหมกมุ่นหลายอยู่แต่ในห้องหลายก็เบ็ดใส่แต่โทรศัพท์ ลูกสิติดโทรศัพท์ นางตุ้ยแกงหน่อไม้ใส่ข้าวเบือ ปลาแดก แป้งนัวลงไปแล้วเรียบร้อยพี่น้อง คือบ่
เดี๋ยวให้ข้าวเบือสุก ยายสุกก่อนแล้วใส่เห็ด
คือเครื่องแกงพี่น้อง สิเอาใส่หม้อ
ลืมแล้วว่ามีหยังแหน่
มีเห็ดกระตุ่น เห็ดเข็มพี่น้อง หมากบวบ หมากอึเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องแกงนี่ อันนี้คือมันอยากอันเอาออกซะนี่ เห็นบ่พี่น้อง ลักหลิ้นน้ำ เผลอแป๊บเดียวลักหลิ้นน้ำเลย เบิก หยุด เอาลงเลยนะ ใส่เห็ดเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ เห็ดปวกที่เฮาได้มื้อเช้านี่แหละ พอดีเลย แกงใส่นี่เลย เห็ดเผาะแหน่พี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกแหน่ เห็ดเผิ้งแหน่ บ่ได้มีแต่เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย แต่หลายกว่าหมู่มันคือเห็ดปวกหั้นแหละ เห็ดเผิ้งได้บ่อนละดอกสองดอก เห็ดกะแป้งนำเนาะ เอ้า หม้อบักใหญ่พี่น้อง แกงแล้วก็แบ่งโอนนำเด้อพี่น้องเด้อ แบ่งโอนนำพี่น้อง ถ้าเห็ดมันสุกเนาะมัน
ปานนั้นว่าน้ำลายว่ะ ข้าวเบือใส่ น้ำเขาใส่บ่ได้น้ำ พอดีซั่น น้ำเห็ดออกแล้วจ้ะ
ได้เรียบร้อย แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย อ้นก็สิเทใส่ถาดเลยเด้อพี่น้องเด้อ เทใส่ถาดเลยครับ เป็นหยังพี่น้อง มา มาพี่น้องมา
อยาก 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 อยาก
แกงใส่เห็ดปวก
ไม่ได้กิน เสียใจ
จะถามกระตาแดง
มา มา มาพี่น้อง
เอานอนเดี๋ยวค่ะ
แล้วละแกงหน่อไม้แซ่บๆ นะ
จัดแจง สบายดีป้า สบายดีพี่น้อง สบายดี มา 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 บัดนี้ลงมือ บังบ่เนี่ย ติบข้าวบังบ่
เออ บังอยู่ โอเคแล้ว
ได้แล้ว บัดนี้ ส่ำนี้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า มาเด้อน้อง หมดสุผู้สุคน
มาตุ้ยมา
ฝีมือนางตุ้ยไปแกงนะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง นางตุ้ยยังไปอาบน้ำอยู่พี่น้อง สบายก็มาดอก มาเลยตุ้ย ฮ้องไห้แล้วบ่ได้กินเลย
ลูกโดดบ่เนี่ย
ลูกโดด แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก
มาพี่น้องแซ่บๆ ยาเชียงเหมียงเลย
เป็นจังได๋
ยาที่เขาแซ่บเชียงเหมียง
รสชาติ เบิ่งเอาโต๊ะก่อน
นี่บ่ต้องบ่หรอก เอาไปถามเจ้าค่ะ
เอาโต๊ะ หนึ่งรถใกล้ๆ นะ มา
คือบ่มากิน สบายดีพี่น้อง ไปใส่แล้วบ่อาย
เป็นทางเฮือนยาเขา
อีหมุกก็บ่กินบ่
นอนอยู่ เจ็บแขวไหม
รู้สึกว่ามันชอบกูทำกับเมียกูมากินน้ำนะ เทศกาล
แซ่บ มันกระโดด
ให้ลูกหนึ่งเขากินแหละ
ใส่ร้ายอยู่
ร้ายอยู่บ่
ตามสี่เม็ดนะ
ใส่หลายอยู่
ต้องใส่น้ำ
มาเป็นมุก
มาเดินนางไข่หมกดำ
ຜັກແວ່ນເນາະ.
ຢ່າຜິດກັນເດີ້.
เห็นอยู่ในหั้น เอาบ่หลายปานใด น้องน้อย มันทำบ่หลาย
ข้าวเช้าพี่น้อง ข้าวสวย
กินแกงสิ มันจะอิ่มท้องอิ่มไส้ มันได้ซดน้ำปั๊มต่อ
แต่ว่าไปลูก กินยังกินได้หมด มันบอกกินหมด
มีน้ำบ่
น้ำก็บ่ทัน สิบ่ทันเย็นดอกน้ำ มื้อเช้าตกก็หาหายข้าวกินนี่ มันก็มันไปซื้อมา บีบกินได้หั่นละลูก เนาะ แซ่บพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินหลายคนละแซ่บ เจ้าสด ข้อยสดแป๊บเดียวหมด กินคนเดียวละเขี่ยไปเขี่ยมา ตอนมื้อวานสามตอน บ่อยากอะ ทางกินข้าวกับน้ำเนาะ เป็นข้าวต้มน้ำตุ้ย
เอาไปตุ้ย อยากกินข้าวน้ำแห้งข้าง มันกินน้ำมันตุ้ยอยู่
ลืมคน
เราไปมีสิ่งมีนัง เขาเอาไปผักหมดอะ
มันเป็นกรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์ คือเราบ่อ้วน
ทาดุนะยาฮะ มันชอบค่ะ มันแห้งเลยท่าแห้งเลยท่าเตรียมเลย ท่านวดเขา มันดีไว้
เจ้าคือเอียงกัน
จักสามหน่วยมันเกลียอยู่
นอนแบบกินเบิ่งลูกก่อน
มันให้มันเขาอยู่มันละ
ป้าเอาโซ่แนมซ้ายแนมขวามันหาแนวมาจับมันสิเอามันสิเล่น จ๊ะเอ เอาไว้ลูกเด้อ เออ เสียบไปคืน เออ เก่งอย่างนี้ มาพี่ลูกมา มาพี่มา มาพี่มา
ดอกหมากบวบ
มาพี่ลูก มาพี่ มาแม่ลงมา มาพี่ มาพี่ มากินชี่ มากินเป๊ปซี่ มา
บอก
อันนี้กินชี่ อันนี้ กินชี่นี่
ไปหาแต่เห็ดหน่อไม้
กินชี่นี่ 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 กินชี่มา เด้อ
เห็ดอย่างนี้เนาะ
ต้นหมากฟักทองคือว่าหลายอยู่ที่เนี่ย
หลาย เขาเฮ็ดเป็นตอนอันนี้
นี่คือเอาเพชรโตลูกโดดที่ตัวหลายที่บ่เห็น
เขาใส่แค่ที่หน่วยนึงเขาบอก
มันกินจักหน่วยแล้วค่ะ
กินหน่วยเดียว
เขาก็กินหน่วยเดียวน่ะ เอาล้นหาลูกโดดด้วยพี่น้อง
อยากไป จะไปในกระซ้ำ สวยป้าอุ่นด้วย
เออ ว่างั้น
ไปไปไป
โตปี
ลุกไป เอาหนึ่งแขน
โอ้ย อ่านบ่อ่านก็ไม่ขาย
แล้วพวกเครื่องเนาะ มีแดดมีตากคักนะ
เอาแล้วแล้ว มีแต่เอาซื้อแฟบมาซักเครื่องเขานะ มีแฟบ แฟบหมดเลย อาบน้ำมาเดี๋ยวเดี๋ยวฮ้อนค่ะ โอ้ย ฮ้อนเลยนะ บ้านเราไปแกงเหมือนน้ำว่ามันหลายเนาะ มันหลาย แกงกันมาเย็น มันไม่ใช่
มื้อเช้ากินปิ้งปลาทูครับ
เออ
ปิ้งปลาทู ตัวหนึ่งกับน้องปลาทูก็กินน้ำซีอิ๊ว ปลาทูก็กินน้ำหนึ่ง ปลาทูอะ
มันกล้องแมวเลย มาคือ
11
ลาซะ
11 นาทีนี่ มาเป็นอีกหนึ่งสองตัว
คลิปนี้ก็ไปก่อนนะพี่น้อง ลาไปก่อนพี่น้องค่ะ ติดตามคลิปหน้าเด้อ สบายดี